เอาชมรอบๆกัน หกโมงกว่าแล้ว เอาชมดอกไม้สีสวย ชวนชมชวนชม โอ้ยดอกสวยงามมากทุกคน ดอกสวยงามมากเลย ชวนชมสีสวยๆ ชมรอบๆนะทุกคน สวัสดีครับคุณยายดอก <laughs> ขอบคุณมากครับที่แวะมาทักทายครับ ขอบคุณหลายๆมาชวนชมมาชวนชม มาชมดอกไม้สีสวยๆงามๆรอเวลา ไปรับลูกลูกเลิกงานทุ่มหนึ่งครับ เลยขึ้นไลฟ์รอเวลา ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่แวะมาทักทายเยี่ยมชม ดอกชวนชมสีสวยๆงามบ่งามบ่ งามบ่ยายดอก คิดฮอดคือเก่าขอบคุณหลายๆครับคิดฮอดคือเก่า จั่งใดน้อหมานไปเบิกได้จักงวดแล้ว เบิกได้จักงวดแล้ว ได้ยากเย็นจริงๆเลย ผมเก็บมาเมื่อปีได้เศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดเหรียญ เป็นไงเนาะได้จักงวดแล้ว <laughs> พาชนพาชมชวนชมครับ ขอบคุณหลายๆงามบ่ชวนชม แอบส่องอยู่มัดปีชวนชม สองสามต้น ป่าชวนชม ร้อยร้อย ร้อยรีวิว จอบร้อยรีวิวชวนชม ชมได้เมื่อปีครับ งามบ่งามบ่ ดอกชวนชมสีสวยๆ โอ้แจ๋วเลยเนาะ ร้อยถ่ายหมดปี แอบรีวิวหมดปี ชวนชมสีสวยครับทุกคน พาชมบรรยากาศ ยามเย็นยามเย็น กรอกภาษีบ่เป็น เจ้าข้า <laughs> ยุง ยุงจ้าร้อยกว่าแล้ว โอ้ เก่ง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 หมาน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  ของผมประมาณอีกสิบปีข้างหน้าเด้อ กว่าสิฮอดร้อย <laughs> สวัสดีครับลุงวูด หนาวบ่ <laughs> ลุงวูดมาจอบเบิ่ง หนาวบ่ ถามยายดอกอ่ะ โอ้ คุยกันเลยเด้อยายดอก ลุงวูดถามว่าหนาวบ่ หิมะตกบ่